ไหนก่อน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับ map Brookhaven
แต่ว่าไม่
พวกเราทีมกู้ภัยสว่างได้พบกับ สิ่งที่ไม่ควรจะพบนะครับ คืออะไรคืออะไรครับคุณพอตเตอร์ครับ มันคืออะไรครับ
มาลอยได้ครับ
มันคือยอดมนุษย์ครับผมดูครับ ปกติเนี่ยยอดมนุษย์แม่งปกตินะครับ ยอดมนุษย์เขาจะช่วยเหลือคนใช่ไหมแต่นี่ยอดมนุษย์พาคนไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ ไปแล้วบินไปแล้ว ยอดมนุษย์ขี่ม้า ยอดมนุษย์พาคนไปซุปเปอร์มาร์เก็ต ทีมทีมกู้ ทีมกู้ภัยสว่างของเรานะครับ ไม่สามารถบอกได้มันคืออะไรนะครับ
ด้วยมันโอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ โฟกัสไป โฟกัสไปด้านบนนะครับ ของบ้านนายกนะฮะเห็นอะไรไหมฮะ โอ้โห คุณพอตเตอร์หรือเปล่า <laughs> เจอคุณพอตเตอร์หรือเปล่าฮะบินขึ้นไปฟ้าแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ทั้งเมืองมีแต่ความวุ่นวาย เพราะว่ามียอดมนุษย์เข้ามาป่วนเมืองนะครับ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ร้านนะอยู่ร้านตัดผมเนี่ย ตอนนี้ทางทีมงานของเราพยายามพยายามเต็มที่นะที่จะช่วยเหลือทุกคน ดูครับ โอ้โหสุดยอด
Amazing Amazing
ยอดมนุษย์
ไปบอกไปบอกไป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 บอกไปบอกสุภาษิตอ่ะเจอม้านิลมังกรให้วิ่งหนีแต่เวลาเจอเจอ
<laughs> เจอม้านิลมังกรวิ่งหนีฮะ เจอเหียวิ่งใส่ สุดยอด มันคืออะไรกัน ท่านผู้ชมว่าตอนนี้ผมอยู่เหนือแมป แมปสี่เหลี่ยมกว้างๆใหญ่ๆของ Brookhaven นะ ตกลงมาแล้วครับ โปปล่อยผมลงมา เอื้อ ผมตก ผมตกโลกตายครับ
เกือบหลับมองไม่ได้
ตอนนี้นะทั้งเมือง
เจอม้านิลมังกรนะเจระวังด้วยนะ
<laughs> นั่นครับม้านิลมังกรอยู่นั่นนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
ในมัน
<laughs> ม้านิลมังกรนะ
เนี่ย มานิลมังกรแล้ว
ขณะนี้เวลา
เอามา
สิบสองนาฬิกาตอนนี้เวลาบ่าย เฮ้ยผมเจอม้านิลมังกรฮะมันไล่ผมแล้วครับ นี่ฮะม้านิลมังกร
อยู่ไหน
เจเต้ กูดูกูกูอยู่กูอยู่บนฟ้า
ไม่นะม้านี่มังกร โอ้โห
มานี่มา
<laughs>
เลย
ม้านี่มังกรฮะ
ขี่ไปเลย ขี่ขี่
โอ้ย
วันนี้เราจะมาขี่ม้ามังกรกันนะครับ
โอ้โห
อยู่ไหนพี่เต้พี่เต้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะขี่เต้
ขึ้นมามาพี่เต้อยู่ไหนขึ้นมา
เต้ขี่มาตรงนี้นี่
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเราจะหาม้านิลมังกรกัน นี่คือทั้งเมืองเนี่ยมีแต่ความวุ่นวาย
ไหนพี่เต้
นี่
มาก่อน เต้
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นไหมฮะเราจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเอาตัวกูลอย
กู้ภัยสกังสว่างปัญญาจัญญานะ
เต้อยู่ไหนพี่เต้มามามาขึ้นนี้มาขึ้นนี้ก่อนอยู่ไหน
หน้าสถานีหน้าสถานีตำรวจเนี่ยสัตว์
ขึ้นมา
จังหวะนี้ฮะ โอ้โหมานี่มังกร
ม้าม้าหนักขึ้นไม่ได้
เอาเอา เอาหมาไม่ติดดากไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
ม้าหนักม้าหนัก
คิดมึงจะ เอาตัวมึงออกไป
ม้าหนักว่ะ
เอามาที่พี่เต้เลย
ไอ้เหี้ยม้าหนักว่ะ
เจ๊เจ๊เลยหนักเจ๊
มัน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 ขึ้นได้
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาพี่เต้ไปเล่นลุมชมวิวขึ้นมาขึ้นมาพี่เต้ ขึ้นมาขึ้นมา
มากูบินไปบ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ดดิ พากูไปหาพากูไปบ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ดหน่อย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอยากขี่ม้าที่มังกร
มันนี่มังกร
มันไอ
มันนี่มังกร
เดี๋ยว
มาปลาอันนี้ไม่ใช่มานินมังกรมามาปลานินมังกรเฮีย
เฮ้ยมันมัน speed หน่อยวะ speed speed ไอ speed ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ดู นอกจาก
เฮ้ยอะไรอ่ะหัว เฮ้ย เฮ้ย พี่เต้พี่เต้บุกบุกบุกไปบุกไปไอไอบ้านไอบ้านหลังที่ยี่สิบสองดิมันบอกเป็นหัวหน้าไปดิ บุกเลยบุกเลย
ในในบ้านหลังที่อะไร
ยี่สิบสองยี่สิบสองอ่ะที่ที่มันอ้างว่าเป็นหัวหน้า
ต่อยแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้ฮะ เราจะไปบ้านของโปกัน
แต่เธอคนเดียวนะเธอ
ตอนนี้คือกู้ภัยมาบุกหน้าบ้านนะ เกิดการชุมนุมกัน
นั่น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 
ตอนนี้เกิดการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะฮะ
โอ้แม่สาวน้อยคนนี้เดินมาข้างล่าง
เฮ้ยปล้นบ้านมันปล้นบ้านมัน
กูไปหาอะไรบนตัก
พังบ้านมันให้ยับเลยสัตว์ พังบ้านมันพังบ้านมัน
ได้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 
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวชื่อว่าคุณคุณจังวะ เดี๋ยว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 ชื่อว่าคุณคุณจังวะ ไอ้เหี้ยบ้านลูกกู บ้านบ้านลูกกูหาพ่อเหรอ
ไอสัตว์ไหนวะโปแม่งอยู่ไหนวะ เหี้ยมาไม่เห็นเจอตัวเหี้ยอะไรเลย
ขี่ม้านิมังกรอยู่มันยังไม่กลับมา
เออว่ะ
เจ้าของบ้านจ้ะ
<laughs>
เต้เต้ขึ้นมาเต้เต้ เต้เต้ขึ้นมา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 
ไอ้เหี้ยพอตเตอร์โดนแบน
เฮ้ย ไปด้วยอยากขี่ม้านิมังกรด้วย
ไอ้เหี้ยพอตเตอร์โดนแบนเข้าบ้านเหรอ รอดเหรอเออนึกว่า
เต้
นึกว่าโดนไอ้เหี้ย
เอาไปด้วยเดียวได้
ไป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 
ขี่ม้านิมัง
ไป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 
มาหนักมาหนัก มาขึ้นไม่ได้มาหนักมาหนัก
เอากูเป็นคนเดียวก่อนกูอยากไปออกไปแต่ของฟ้าค่อยเอาเต้ไป
ได้เลยอยาก อยากไปขอบฟ้าใช่ไหมมาขึ้นมา
เฮ้ยมึงจะโทรหาพ่อหาแม่มึงนักหนากันเหรอวะไอ้เหี้ย
มังกรก่อน
แบบนี้
กูอยากขี่มังกร
ห้ามใครเข้า
ถ้าถ้ามึงอยากขึ้นกูก็จัดให้เตอร์ กูไม่มีขาดกูไม่มีขาด
ย่าผมกินผิดนะ
กูไม่มีขาดเตอร์โชคดีนะเว้ยกลับแล้วนะ ไอ้เหี้ยคนตาย
ไอ้คิวกูจะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคิวไอ้เหี้ยลูกมันโคตรเอ๋อเลย
ไม่ไปเหี้ยออกแบบเถอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนออกออกเถอะออกแบบเถอะ ไอ้เหี้ยวุ่นวายจัดอะ
ไม่เจอแมปรูเพย์เหี้ยเอ้
ไปเล่นไหม
ยไปไปไป
พี่เต้
ปิดคลิปปิดคลิป